คือถ้าเริ่มถ้าเริ่มแรกเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เราต้องดูก็คือว่าเราจะขายอะไร เสร็จแล้วเราก็ต้องมาแยกย่อยว่าเมนูที่จะขายสมมติข้าวหน้าเนื้อมันมีต้นทุนอะไรบ้างใช่ไหมครับมีเนื้อสัตว์ค่า packaging ค่าช้อนส้อมมีค่าคน มีอะไรอีกถ้าเราถ้าเราไปเป็นแรงงานเราต้องคิดค่าเหนื่อยเราด้วยไหมแล้วก็ต้องมีค่า จี พี ด้วย Grab Line Man Food Panda Shopee อะไรเงี้ยเขาก็จะมี จี พี เราก็ต้องเอาตรงนั้นน่ะไปคำนวณในต้นทุนด้วยสมมติร้อยหนึ่งสมมติ Grab เก็บสามสิบบาทใช่ไหมครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเอานั้นน่ะไปบวกกับสมมติเนื้อสัตว์เอ่อยี่สิบบาทก็กลายเป็นห้าสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบวกเข้าไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องตั้งราคาขายให้มันอยู่รอดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ค่า marketing ค่าโปรโมชั่นก็ต้องใส่ในใส่ในนี้ในในข้าวหน้าเนื้อสมมติเนาะค่า marketing ก็ต้องอยู่ในนี้ด้วยว่าเรามีสิทธิ์ที่จะลงเท่าไหร่สมมติเราลงเยอะได้เยอะแล้วเราคำนวณต้นทุนถูกไอ้สิ่งที่เราลงไปเยอะมันก็จะกลับมาเยอะ